ฮะหนูจะไปว่า หนูไปหนูแต่งตัวสวยๆนะลูกนะเอ้ยหนูแต่งตัวสวยๆนะลูกนะ หนูจะไปก็ลูกอืม ฮะ หนูจะไปก็ คือปอร้องเพลงจ้างคือพอแล้วลูกเหรอ ปอ เพลงจ้างอีกอะ ปอจ้างจ้างเลยตัว
ช้าง งงงงงง
ร้องเพลงช้าง
ช้าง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 นะ เออ น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าคะ
เออ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าคะ
เคยเห็นไหมลูกเออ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  เออ
ช้างมันตัวโตไม่เบา ช้างมันตัวโต ช้างมันตัวโตไม่เบาโอ้ โอ้ ช้างมันตัวโตไม่เบา เออ จมูกยาวยาวเรียกว่างวง จมูกยาวยาวเรียกว่างวง หนูสะอึกเลยลูกห้องได้ละสะอึก
ตัวไทยจะอี้ยังชัดกว่าแหมตัวตะกี้ตัวไทยบ่ชัดเลย เนี่ยซองอี้ชัดกว่าแหม
เออ อืม จมูก จมูกมัน
ไอ้นี่ลูกตกใจ
อืมเดี๋ยวที่มัน
พอเลยเนี่ยลูกเฮงเด้อ เบา
ไหนรักกันรักกันจะเรารักกันรักกัน รักกันรักกัน เมา
ๆรักกันรักกันไหนใครรักกันรักกันลูก
ไหนรักกันรักกันจะได้กันลูก ไหนรักกันรักกันจะได้ ไหนรักกันรักกัน
หมาน้อย
ว้ายมาแล้ว สลิปนะไง ไหนรักกันรักกันจะได้ลูกไหนรักกันรักกันจะได้ เออลมณ์ดี พ่ออย่างว่าลูกแล้วลูกหนูชี